ฮ่าฮ่า มาตามสัญญานะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับดวงชะตาในปีหน้า2568 ปีมะเสง นะครับทั้ง12ลัคนาราศีตอนนี้ซินแสหมิงนะครับอยู่ที่ศิวาคาเฟ่นะครับเป็น โอ้โห คาเฟ่ที่สวยมากนะครับบรรยากาศดีมากๆลาดพร้าว130เรามาถ่ายทำกันที่นี่นะครับอยากให้ทุกคนได้มารู้จักที่นี่แล้วจะรักที่นี่นะครับ ซินแสหมิงนะครับอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีเมษก่อนเลยในปี 2568 นะครับเป็นปีที่ดาวขยับย้าย นะครับแล้วไม่ใช่ย้ายแบบธรรมดานะครับย้ายแบบที่เรียกว่า เอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า ดาวพฤหัสย้ายก่อนเลยนะครับ13 พฤษภาไอ้ราหูย้ายก่อน5 พฤษภาถัดมาก็เป็นดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์นี่แหละขยับเดินหน้าขยับถอยหลังอะไรของมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับแต่เอาเป็นว่าที่ผมพูดมาทั้งหมด3ดวงดาวตรงนี้เป็นดาวระดับ godfather นะครับคือ ประธานฝ่ายสุภเคราะห์และประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์แล้วก็ราหู นะครับอีกหนึ่งนะครับดาวที่ให้ความสำคัญกับทุกๆดวงชะตา และสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้นบอกเลยว่าในปี 2568 เป็นปีแห่งการ บุกเบิกนะครับเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆแม้ว่าช่วงต้นปีนะครับจะเหนื่อยภาระเยอะแก้ปัญหาเยอะในเรื่องของงานแต่ขอให้รู้ไว้ว่าเมื่อผ่านเข้าพฤษภาคมไปแล้วชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นทั้งในเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของการเงิน สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีเมษนั้น นะครับการเงินการทองเนี่ยในช่วงประมาณ ก่อนครึ่งปีหลังผมคิดว่าน่าจะช่วงประมาณที่ราหูและพฤหัสย้ายเป็นช่วงที่การเงินจะขยับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ใครที่มีความรู้สึกว่าชีวิตแม่งขัดสนนะครับชักหน้าไม่ถึงหลังหรือว่าได้เงินมาหาไปใช้แต่หนี้ก็ขอให้รู้ว่าเดี๋ยวเมื่อผ่านช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมไปแล้วชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงขยับดีขึ้นดีขึ้นจากการตัดสินใจของตัวคุณเองเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและนะครับ ในปี 2568 นั้นทำอะไรอย่าไปวันแมนโชว์นะครับเราเก่งก็รู้แหละว่าเราเก่งแต่ว่าหาตัวช่วยหาคนที่เขามีความถนัดในเรื่องที่เรากำลังจะไปทำคอยเป็น partner คอยเป็นที่ปรึกษารับรองว่าชะตาพุ่งฉิวเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีนะครับช่วงต้นปีมกรากุมภาโดยเฉพาะช่วงมีนาคม อาจจะมีปากเสียงในเรื่องของงานใครที่ทำงานแล้วมีลูกน้องจำนวนมากช่วงประมาณมีนาคมอาจจะจุกจิกยุ่งยากใจนิดหน่อยพอเมษาพฤษภาไปแล้วนะครับเริ่มที่จะขยับดี พอพฤษภามิถุนายนนะครับดาวเข้าที่เข้าทางมากๆทีเดียวและที่สำคัญก็คือจากช่วงประมาณกันยาตุลาและพฤศจิกาธันวาช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่รับทรัพย์เต็มๆขอให้ชาวลัคนาราศีเมษรู้อดทนรู้คำว่ารอได้หลายๆคนที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษนะครับบ่นอุบหรือว่าปีที่แล้วโอ้ดวงการเงินไม่ดีผมว่าคงไม่ใช่เมษทั้งหมดหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วชาวลัคนาราศีเมษน่ะเป็นช่วงที่กำลังจะตั้งหลักได้ด้วยซ้ำไปชาวลัคนาราศีเมษคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับดาวอังคารในปี 2568 นี้ก็ไม่ได้เดินเสียหายอะไรแถมยังมีดาวที่ขยับย้ายตามที่ซินแสหมิงได้อธิบายให้ฟังไปแล้ว ดาวราหูนะครับจะย้ายเข้าสู่เรือนลาภะของชาวลัคนาราศี เมษแล้วเป็นเกษตราธิบดีมีทั้งรายได้ที่จะรับจากความสามารถของตัวคุณเองแล้วลาภรอยก็จะมีให้เห็นกันแทบทั้งปีส่วนในเรื่องของความรักนะครับชาวลัคนาราศีเมษในปี 2568 เนี่ยผมว่าหนุบหนับหนุบหนับทีเดียวใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วให้ระวังตนไว้ให้ดีอย่าดันเสือกไปมีสัมพันธภาพซ้ำซ้อนนะครับวุ่นวายจุกจิกกะคบเล่นๆเขาเอาจริงขึ้นมาเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนส่วนคนที่ยังโสดอยู่ในปีหน้าความรักอาจจะมีความขลุกขลักบ้างเช่นไปรักเอาคนมีเจ้าของคนมีเจ้าของมารักคุณแต่สุดท้ายแล้วความรักก็จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นด้วยสติด้วยความคิดรู้ผิดรู้ชอบของชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีกับดวงชะตาในปี 2568 นะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการอย่าลืมติดตามดูดวงดี Bright TV Bright Today ในทุกช่องทางและโซเชียลในทุกๆโซเชียลของซินแสหมิงนะครับย้ำว่าวันนี้อยู่ที่ศิวาคาเฟ่ลาดพร้าว 130 ขอบคุณสถานที่ด้วยครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ครับ